สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีเกมใหม่มาแนะนำให้ทุกคนได้เล่นกันนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับกำลังเปิดทดสอบใน Google Play Store นะครับ ยังไงก็ไปโหลดกันได้นะครับ เปิดทดสอบตั้งแต่วันที่ 20 แล้วนะ ผมไม่ตามข่าวนะเกมนี้เพราะว่าผมติดตามมาตั้งนานแล้วมันเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับ ชื่อเกมว่า Hyper Front นะครับผม ซึ่งก็เป็นเกมแนว วาโลแล้น นะครับ ชื่อเกมนะครับ ถ้าผมอ่านผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ คือเกมนี้นะครับมันจะเป็นแนวเหมือน วาโลแล้น เลยนะครับ จะเป็นเกมแบบ วาโลแล้น เลยด้วยซ้ำนะครับ ถึงตัวละครมันจะไม่เหมือนนะครับ แต่ skill ต่างๆก็แอบคล้ายๆ วาโลแล้น นะครับ แต่รูปแบบการเล่นนี่คือแบบถอดแบบมาจาก วาโลแล้น เลยนะครับ โอเคนะครับ ผมอธิบายอย่างนี้มันจะยังไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูตาหนึ่งนะครับ อันนี้ผมไม่เน้นฝีมือนะครับ ผมเพิ่งมาเล่นเหมือนกันนะครับ อาจจะไม่เข้ามือหน่อยก็ถ้าเล่นกากยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับ แต่ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะ ช่วงนี้ก็เริ่มจะกลับมาทำคลิปเรื่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มว่างขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ผมจะเล่นตัวไหนดีเนี่ย นี่ผมยังไม่รู้เหมือนกันนะ ไอ้สองตัวเนี่ย งั้นลองเล่นตัวนี้แล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ ไอ้ตัวนี้ผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะ ที่ผมเล่นก็คือไอ้ตัวผู้หญิงอะไอ้ตัวที่มันมี ไอ้ตัวกันแพงอะ ตัวกันแพงแล้วก็มีน้ำแข็งด้วย เหมือนเศษใน วาโลแล้น อะ ใครที่เคยเล่น วาโลแล้น ก็น่าจะรู้นะ โอเค เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงหน่อย เสียงดังมากนะครับเกมนี้ ไม่รู้ว่าเสียงผมปรับเสียงไมค์ขึ้นมาเลยนะ เมื่อกี้น่าจะ เท่าๆกันนะ ตอนนี้เสียงมันน่าจะเท่าๆกัน
Get ready.
โอเค ผมไปแอบตั้งปุ่มมาเรียบร้อยแล้วนะ
The wind sent me the Star Core.
ซื้อเกาะไปนะคะ เกาะครึ่งตัวไปก่อนนะ ตอนนี้เราเป็นฝ่ายโจมตีนะครับ คนที่ถือกล่องก็คือคนนี้นะ นี่ สัญลักษณ์มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับผม เหมือน วาโลแล้น หมดเลยนะครับ ใครที่เคยเล่นนะ ก็ สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นขั้น เป็นตอนนะครับ
I really need help. Anyone?
ฝ่ายโจมตีก็จะ เป็นฝ่ายไปวางระเบิดนะครับ นี่ซึ่งระเบิดก็จะ ทีแรกอะตอนเริ่มเกมอะระเบิดก็จะวางไว้ตรงหน้าทีมเลยนะ โอ
Surrender to the
เคนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกัน เลย
Round start.
ค่อยดูผมไปนะ นี่ฮะ ผมจะกด อุ้ย โดนสแกนปะ ยิงกับดักทิ้งก่อนนะ
Darkness descends.
Three times the
อุ้ยโดน
Four kills remaining.
เฮ้ยโดนโดนโดน
My blood and my armor are one.
Three kills remaining.
อุ้ย โอ้โหเสียดาย เก็บได้ตัวเดียวอะ
Two kills remaining.
แต่ตอนนี้ระเบิดอยู่ที่ คนนี้นะไอตัวจีนๆหน่อย
One enemy remaining.
I'll treat your wounds.
เฮ้ยเคลียร์แล้วนี่เหลือคนเดียว เหลือไอตัวสายฟ้านี่คนเดียววางได้นะเพื่อนวางได้ สวยครับ
Star Core deployed.
ตอนนี้ก็รอเวลานะครับหรือไม่ก็ไป เก็บไอตัวที่เหลือนะเอาชนะ
Round win.
อ๋อมันไม่เล่นนะครับไอตัวเมื่อกี้มันไม่เล่นนะ โอเครอบ ที่2 นะฮะ
Get ready.
รอบที่2ก็เราก็จะมีเงินเพิ่มนะอันนี้ปิดไปเลยนะครับผมไม่อยากให้แนะนำนะ เราก็ซื้อไอ้นี้ไปนะก็เต็ม
Oh, look what I got.
แต่ผมคิดว่ามันยัง
Star Core secured.
The wind sent me the Star Core.
ใช้ปืนไหนก่อนดี ใช้เวกเตอร์นะจะลองใช้เวกเตอร์ดูยังไม่เคยใช้เหมือนกัน
I wish you good luck.
<laughs> Try not to get blinded by the wind.
Gonna need it. Darkness descends.
ทำเหมือนในคอมได้ด้วย นะ
Round start.
Surrender to the darkness.
เนี่ยเห็นปะ ผมมี
Four kills remaining.
My blood and my armor are one.
You'll be better soon.
Let's say hello to everyone.
Three kills remaining. Two kills remaining.
Shrouding wind.
ตรงนี้ตัวหนึ่ง
Star Core deployed. One enemy remaining.
เพิ่นเก็บเรียบร้อยโอเคสวย ผมยังไม่ได้ฆ่าใครเลยเนี่ยหรือว่าฆ่าไปตัวหนึ่งละ
You'll be healed in no time.
โอเคขอบคุณครับนี่ไงเนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะเหมือน support เหมือนในนี้เลยนะ มันจะ heal ได้แต่มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะมันจะปล่อยลำแสงเหมือน ถอยละถอยละ ป้อม
One Star Core activated.
ไม่ถึงโอเค ก็เล่นประมาณนี้นะครับ
Operation succeeded.
ถ้าอยากดูสกอร์นะก็กดไปที่ไอตัวบุคคลตรงนี้เลยนะครับข้างบนนะเนี่ยเห็นปะ
Get ready.
ที่หน้าตัวละครอ่ะโอเคกดไปตอนนี้ผมฆ่าได้1คน <laughs> แล้วก็ตาย1 ช่วยได้ 4 โอ้โหช่วย
The wind sent me the Star Core.
เยอะนะ โอเคซื้อเกราะ ปั๊บ เปลี่ยนปืนเป็น M4 แล้วกันโอเคไป ต้องขอบอกนะผมไม่ค่อยเก่งนะครับอันนี้คือเล่นไปตามเกมไปก่อน คือเกมนี้มัน
I wish you good luck.
ค่อน ข้างที่จะเหมือน วาโลแล้น นะครับ มันก็เลยต้องปรับเยอะไปหน่อย
Gonna need it. Darkness descends.
ไอ้เป้าผมก็ปรับ แล้วนะ เป้ายิงอ่ะ
Round start.
Surrender to the darkness.
ผมคิดว่ามันยังเล็กไปอยู่นะ
Darkness, surrender to the darkness.
<laughs> Try not to get blinded by the wind.
Triple explosion!
Nothing shall hide from the sun.
3 kills remaining. 2 kills remaining. Star core deployed.
ไหนวะ ตัวฮิวมีไหนอะช่วยผมหน่อยได้ป่ะ
One enemy remaining.
My hero, return to me.
นี่ไงเห็นปะมันจะเหมือนไอตัวเศษเลยนะ
The wind rises. You'll be better soon.
นี่ฮิวโอ้โห
Round win.
แน่โอเค ลูกหลงฮะจังหวะนี้เมื่อกี้วิ่งไป
Get ready.
เนี่ยมันจะมีระเบิดตรงนี้เห็นปะเดี๋ยวใครจะเป็นคนเก็บฮะหรือผมจะวางให้ทุกคนดูดีกว่า
Who has the Star Core?
โอเค
All right, me! I wish you good luck.
แต่ทำไม เพื่อนไปตรงนู้นหมดเลย
You're gonna need it.
Round start.
เฮ้ยมันมีสไนด์ผมไม่ยุ่งผมไม่ยุ่งสไนด์ผมไม่ยุ่งนะครับ ไม่ยุ่งเลย
3 kills remaining.
My blood and my armor are one.
2 kills remaining.
Three times the surprise!
One enemy remaining.
Open your eyes. Open your eyes.
โอ้โหมันออกมาทางนี้
Just you wait.
ผมก็เล็งเอ้ยเพื่อน
Round win.
สวยชนะเฮ้ยโทษทีเมื่อกี้ผมพลาดจริงจังกันนะเนี่ย
Get ready.
ผมก็เริ่มจริงจังกันนะเนี่ยนี่มันตึงเอ้ยไม่ได้ตึงนี่ไม่ได้ตึงนะฮะตอนนี้ 4-0 เข้าไปละ ซื้อมา1อันแล้วกัน เพื่อได้ใช้นะครับผม
Who has the Star Core?
อ่ะ
All right, me!
เปลี่ยนฝั่งไหมเพื่อน ผมว่า
I'm all fired up.
เขาน่าจะกันกันได้นะ
Round start.
โอ้เดี๋ยวเราก็มาอยู่ฝั่งเดียวเลย เพื่อนไม่เล่นหรอ
My death will lead to a greater future.
3 kills remaining.
Nothing shall hide from the sun.
Triple explosion!
อุ้ย
Just
<laughs> อีกละ
you wait.
อ๋อแล้วเพื่อนไม่เล่น
30 seconds left.
สองคนด้วยนะไม่เล่นอ่ะ จบละ
Someone
One ally left. Round lost.
still needs my support.
โอ้โหแล้วสกอร์ดูสกอร์ผมดิ แย่มากผมยิงไม่เป็นเลยอะ
Get ready.
You can stop searching now. I have the Star Core.
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะให้เพื่อนนี้ดีกว่า
I'm all fired up.
Round start.
มาดูดิ
Three kills remaining. Star Core deployed.
Open your eyes.
2 kills remaining.
โอ้โหเกือบไม่โดน
Open your eyes.
One enemy remaining.
Round win.
โอเคเรียบร้อย ยูฮู
Switch sides next round.
ก็ถือว่าได้เล่นบ้าง อย่าให้ผมถือระเบิดแล้วกัน <laughs> สงสัยไม่ได้ยิงอ่ะ ของเราเต็มหมดแล้วนะ ยังไม่ได้ใช้อันนี้เลย
You can stop searching now.
ไอ้อันติเราก็มาแล้วนะ
I have the star core.
ครับ
I'm all fired up.
Round start. Three kills remaining.
Let the massacre begin.
เห็นละเห็นละ
Let the rocket loose! Let
Double kill.
โอเคสวย
Round win.
<laughs> ยังมัน
I am unbeatable.
MVP ครึ่งแรกใครอะ ไม่รู้จัก
Sides have been switched.
อ๋อไอตัวนี้นะเพื่อนเรา เออเราได้เกาะมาแล้วใช่ป่ะ งั้นก็เอา อันนี้ปืนนี้แรงดี ป้อน โอเคเดี๋ยวลองอันนี้ดูก่อน อาจจะป้องกันยากนะ
I'm all fired up.
Round start.
โอ้ยเยอะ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 
Three kills remaining. Two kills remaining. Starcore deployed.
เอามันตั้งแล้ว
One enemy remaining.
My blood and my armor are one.
เอ้ย โอ้โห ทันไหมเนี่ย เอ้ย เอ้ยทันว่ะทุกคน
Star Core recovered. Operation succeeded.
โอ้โหนึกว่าไม่ทันซะละ ก็มีบางจังหวะที่ผมจะเงียบไปนะครับ
Match point.
เพราะว่าผมตั้งใจเล่นอยู่นะ คือมันก็ตึงใช้ได้นะครับ โอเค มา อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับผม ยังไงก็ขออภัยด้วยนะ เมื่อกี้มันมา A ใช่ปะ มีหนึ่งที่ที่ไม่ได้คุ้มกัน
I wish you good luck. Gonna need it.
Round start. Headshot.
ตัวหนึ่งอยู่ไหน
Two kills remaining.
Let the massacre begin. Three times the surprise!
One enemy remaining.
หมดแล้วยังไม่หมดนี่
30 seconds left.
อยู่บีเปล่า เพื่อน
Star Core deployed. Double kill.
ทันอยู่ ชิวๆ รอบนี้ชิวๆอะครับ น้องๆ <laughs> ดีนะผมรู้ตัวทัน
Star Core recovered. Operation succeeded.
ใช่ อ้าว
Victory!
ชนะเหรอ อ๋อ แต้มน่าจะ ไอ้คะแนนน่าจะห่างกันเยอะนะครับ ชนะกันเยอะเลย
Three kills remaining.
นี่มีไฮไลท์ด้วยนะ ป้อม อันนี้ของผม
Double kill.
โอ้โห ยังสวย
Two kills remaining.
อันหนึ่งของใคร
Two kills remaining. Double kill.
อ๋อ
Triple kill.
อันนี้มันไม่ใช่ไฮไลท์นะเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ เกมใหม่นะครับ เป็นแนว วาโลแล้น เลยนะ อันนี้คือแบบเหมือนจะถอดแบบมาจาก วาโลแล้น เลยก็ว่าได้นะครับ ยังไงก็ลองไปโหลดเล่นกันดูนะครับ Hyper Front นะครับ ชื่อนี้ถ้าผมอ่านผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะ มันจะเป็น ไฮเปอร์นี่แหละ แต่ข้างหลังอะผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร จริงๆแล้วมันชื่ออะไรนะครับ ถ้าผมอ่านผิดก็เม้นต์มาบอกได้นะครับผมยังไงก็ไปโหลดกันได้นะครับใน Play Store นะ ตอนนี้กำลังเปิดทดสอบให้เราเล่นกันอยู่นะครับสำหรับ Android เท่านั้นนะครับ iOS ก็ต้องรอไปก่อนนะ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ